สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ทีมข่าว ไอ เอ็น เอ็น ลงพื้นที่ ตลาดประตูน้ำนะครับ ซึ่งก็เป็นแหล่ง ค้าขายเสื้อผ้านะครับ ก็เห็นได้ว่าร้านค้าเริ่มกลับมาเปิดขาย คึกคักแล้วนะครับ หลังหยุดช่วงปีใหม่ไป ขณะที่ประชาชนก็ยังคง <coughs> เดินทางเข้ามาจับจ่ายในพื้นที่ ต่อเนื่องนะครับ บรรยากาศก็ยังคงมีประชาชนทยอยเดินทางมาเลือกซื้อสินค้านะครับ ก็ค่อนข้าง คึกคักนะครับในซอยประตูน้ำ บรรยากาศก็ในซอยประตูน้ำค่อนข้างจะคึกคักนะครับ ประชาชนที่ทยอยมาซื้อสินค้าหลังปีใหม่ก็ หนาแน่นนะครับ ครับ
แวะเลือกแวะซื้อเลยจ้า
บรรยากาศด้านในก็ถือว่าค่อนข้างคึกคักนะครับ รอบนอกนั้นอาจจะค่อนข้างบางตาเนื่องจากไม่มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่มาซื้อ เสื้อผ้าแบบเหมาโหลนะครับ บรรยากาศในซอยค่อนข้างคึกคักเลยทีเดียวครับ